ซานทิสมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าสันติ สันติ คือขาว คือสะอาด คือสว่าง นี่คือซานทิส นี่คือที่ที่มาแล้วแบบสันติสงบนะครับ เราชื่อซานทิสตัวโตๆ และข้างล่างเราเขียนว่าณดลวิลล่า ยินดีต้อนรับสู่ Zantiis Ndol Villas นะครับ จริงๆรีสอร์ทเนี่ยเป็นของคุณดลชัยบุญยรัตเวชคุณไอนะครับ ลูกคุณหญิงมาลัยวันบุญยรัตเวชคุณไอเนี่ยจบสถาปัตย์จุฬาแล้วก็ไปเรียนต่อทางด้านโฆษณาที่อเมริกา และกลับมาก็เป็นผู้บริหาร เขาไปเห็นบ้านเรือนไทยของคุณชายคึกฤทธิ์ที่ซอยสวนพลู เขาบอกโอ้โหแบบเขาหลงรักมากนะเขาแบบว่าสวยมาก อยากจะมีบ้านแบบนี้บ้าง เขาก็เลยไปหาซื้อบ้านแถวอ่างทอง สิงห์บุรีชัยนาทก็ได้เรือนไทยอายุ100 กว่าปีมา แรกทีเดียวก็มาสร้างอยู่ตรงนี้พอเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็บอกอู้สวยจังเลยมีลำธารมีทำไมไม่ทำรีสอร์ทก็เลยขยายตึกอีก2ตึก โรงแรมนี้มีอายุประมาณ10 ปีละ เมื่อก่อนชื่อว่าณดลวิลล่าก็มาจากคำว่าดลชัย ตอนเปิดมาเนี่ยสวยมากเป็นบ้านไม้ดำๆเนี่ยหลังคาแดง แล้วก็ตรงที่เป็นปูนเนี่ยเป็นปูนสีเหลือง ลองนึกถึงภาพแบบมันสวยคลาสสิกและคุณไอ๋เนี่ยเป็นคนที่ชอบของเก่านะฮะก็มีเทวรูปมีพระพุทธรูปตั้งเต็มไปหมดเลย ใครมาใครก็บอกโอ้โหรีสอร์ทพี่ไอ๋สวยเหลือเกินสวยเหลือเกิน แต่ไม่กล้านอน เราต้องมาปรับปรุง เราต้องเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เราต้องเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเป็นคนยุคใหม่ ที่ชอบอะไรที่มันทันสมัย เราทำเป็น contemporary ดีไหมเพราะความเป็นไทยเราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นสมบัติที่มีค่าด้วยนะฮะถ้างั้นทาสีขาวหมดเลย ไม้สักทั้งหลังเนี่ย ทำหลังคาเป็นสีเทา แล้วเราก็เปลี่ยนกระเบื้องเป็นขาวดำก็เป็นขาวดำเทา แล้วเราก็ปรับส่วนอะไรนิดหน่อยนิดหน่อย ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความเป็นบ้านโบราณเนาะ มีซอกมีหลืบ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเรือนไทย ซึ่งเรามีอยู่ 8 ห้อง แต่ห้องน้ำใหญ่ทุกห้องนะครับ แล้วก็มีเป็นวิลล่า ก็อีก 2 เท่ากับเรือนไทยเรามีอยู่ 10 ห้อง แล้วเรามีตึกคลีกซึ่งเป็นตึกที่ทันสมัย ในเรื่องของอาหารเนี่ยผมอยากจะขายอาหารที่หากินไม่ง่าย ข้าวผัดปลาร้าข้าวขยำแกงไตปลาของที่แบบหากินที่อื่นไม่ได้ก็เป็นแนวของอาหารของเรา นะครับ ที่นี่เหมาะกับการทำสัมมนาถ่ายพรีเวดดิ้งงานแต่งงาน private party เรามีห้องประชุม เรามีห้องคาราโอเกะคือเล่นเกมอะไรก็ได้นะฮะ เรามีเปียโนเลาส์ เรามีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังเรามีศาลาริมน้ำอีกพอเราบอกคนว่าเราจะมาทำรีสอร์ทที่มวกเหล็กคนจะบอกว่าอุ้ยมวกเหล็กไม่มีใครไปหรอกก็ไปเขาใหญ่กันจริงๆแล้วเนี่ยข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนั่นคือเขาใหญ่นะครับน้ำนี่มาจากเขาใหญ่แล้วก็ตรงไปที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย และแถวนี้ก็มีที่เที่ยวเยอะภูนับดาวเห็นแล้วปุ๊บจะบอกว่าสระบุรีมีแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ต้องไปเขาค้อไม่ต้องไปเชียงใหม่ มองมาอยู่บนยอดเขา ดงพญาเย็นภูเขาซ้อนรีสอร์ทเนี่ยบอกอย่างหนึ่งนะไม่ว่าถ่ายรูปมุมไหนมาสวยหมด หลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ยที่นี่ทำไมไม่สะอาดเลยสกปรกคือใบไม้เยอะไปหมดหรือว่ามีหยากเยื่อหยากไย่ เราต้องบอกนะครับว่าเราอยู่ในป่า นะครับเราไม่สามารถที่จะกวาดได้ตลอดเวลาอันที่หนึ่งอันที่สองหยากไย่พอปาดไปถึงปุ๊บหันหลังมาทออีกแล้วครับ เขาเรียกว่าตัวชักใย จะให้เราเอายาฆ่าแมลงมาฆ่าเขาเหรอมันคือบ้านของเขานะ นี่คือบ้านของเขาที่เรามาขออาศัยอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเป็นป่านะครับถ้าอยากจะมาพักผ่อนแบบชิลๆทานอาหารอร่อยๆนะครับดื่มกาแฟในบรรยากาศของป่าเขาลำเนาไพร ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่ นะครับแค่มวกเหล็ก140 กิโล จะเป็นที่ที่ทำให้ เจ้าของมีความสุขพนักงานมีความสุขและแขกมีความสุขท่านใดอยากมาใช้บริการ ด้วยความยินดีครับ